สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคท <laughs> มื้อนี้สิเข้าไปคำเตยจ้าไป ซื้อของให้พ่อเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพ่อ เดี๋ยวไปซื้อของให้พ่อจ้า เดี๋ยวถ้าปะรุ่นพาไปคำเตยจ้าตอนแรกว่าจะให้เอื้อยดาวพาไปบัดทีนี้เอื้อยดาวต้องอยู่เฝ้าร้านปะรุ่นก็มีธุระสิไปคำเตยก็เลยสิไปนำปะรุ่นจ้า ไปซื้อของให้พ่อ ตอนแรกหนูจะลืมไปเลยว่าเป็นวันพ่อ <laughs> อ่างทำอะไร
คือเนี่ยเอามาหมอมา เดี๋ยว บ่มันวิ่ง
อิหยังอ่ะปะรุ่น แล้วง่ายบ่เอ่ย
นะ
บ่เป็นตาแล้วง่าย
เออสิไปนั่งคอน ตามันเท่าหน่อยเห็นละ
ปะรุ่นสิแพ็คขายบ่บัด
เออ เนียนนี่ไงที่อันเล็กๆนี่คือจะไม่ขายไง
อ๋อ เอาหนูนึกว่าเอาหมองนี้ใส่หัน
เห็นไหม บัวนะ นี่ไง
สวัสดีค่ะ ก็น้องคิดคือขาวใช่ปะกองเอ๋ยคือดำเฮ็ดไหน
นี่ หนูเขียนหนูดาวเวลาเอาเพิ่นลอยขึ้นมานี่ข้าวเปลือกเห็นบ่
น่ะ
ข้าวเปลือกสีดำๆนี่
กำลังฮ้อนเขาท่าแพ็คขายจ้ะ ทำอะไรเนี่ย
เห็นไหมข้าวสีดำๆเห็นบ่อันนึงแดงๆเนี่ยมันจะเป็นข้าวกล้อง
พี่ยามไปไหน
ข้าวกล้อง อันนี้คือข้าวคัดแล้ว
เดี๋ยวถามปะรุ่นจ้ะปะรุ่นบอก
ตรงนี้ว่าอย่างกรอบนึง
อันวิธีฮ้อนเขาให้เอื้อยดาวอยู่จ้ะ
แดง
เพราะว่าจะให้เอื้อยดาวฮ้อนเขาท่า เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิแพ็คขายจ้ะ เพราะว่าเห็นมีหลายคนนั่น ทักมาอยากให้แพ็คขายเพิ่นก็เลยสิเฮ็ดแพ็คขายจ้ะ โอ๊ย กระต่าย มานี่มา นี่ เฮ้ย มานี่มานี่ ตัวแบบใหญ่จ้ะตอนแรกเอามาอันคิดว่ามันสิบ่ตัวใหญ่ปานนี้ <laughs> อันนี้ก็ตัวของเอื้อยดาวจ้ะแล่นอยู่เบิดมื้อ อิหยังมันกัด <laughs> ตัวเอื้อยดาวแล่นอยู่เบิดมื้ออันแล่นอยู่ในกรงแต่ว่าตัวนี้สิบ่ค่อย อันนี้มีแต่นอน เดี๋ยวถ้าปะรุ่นจ้ะอีกจักหน่อยก็น่าจะได้ออกไปแล้วไปซื้อของให้พ่อแต่ว่าจะบ่บอกว่าซื้ออิหยังเดี๋ยวท่าไปรอติดตามเอาจ้าไปฮอดร้านเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้า ฮอดร้านแล้วเรียบร้อยจ้าอยู่ในคำเตยไคแต่ร้านบ่ปิดก่อนมาค่ำหลายตอนนี้ก็น่าจะ5 โมงเกือบ6 โมงแล้วจ้า แต่ว่า ไคอยู่อั่นร้านบ่ทันปิด อาแพรก็มาบอกค่ำๆว่าสิให้พ่อมา
น้องเสียเบิ่งแบบเลย
จักจั่งใดให้เลา
ท่านโอนเงินมาให้เจ้าบาทค่ะ อ๋อ
2,000ก็จะมีตัวนี้ค่ะ
เงินหยังอะ
แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องจีนเนี่ยล่ะค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบบ่แม่นเครื่องจีนมันจะ3,000ขึ้น
ขายจั่งใดล่ะวัยรุ่น
ค่ะบ่รู้
ได้แล้วเรียบร้อยจ้า ได้โทรศัพท์ให้พ่อแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าพ่อเลาสิมาบ้านบ่มื้อแลง เมื่อกี้เข้าไปบ้านเลา เลาก็บ่อยู่จ้า เมื่อกี้เข้าไปเล่นอยู่คราวหนึ่งเลาบ่อยู่ บัดทีนี้ก็ ท่าเบิ่งมื้อแลงจ้า รอลุ้นมื้อแลงว่า เลาจะไป แวะบ้านบ่หรือว่าสิได้ให้มื้อหน้า เพราะว่า ติดต่อเลาบ่ได้นะจ้ะ เพราะว่าเลาบ่มีโทรศัพท์ โอ๊ย เสียงรถก็ดาย มื้อนั้นถามพ่อถามเบอร์เลา เพราะว่าแพรวให้มาขอ เลาก็ว่าบ่มีโทรศัพท์ว่าซั้น บัดทีนี้ก็เลยว่าจะซื้อโทรศัพท์ให้เลา บัดสุดท้ายก็เลยได้แล้วจ้า บ่มื้อนี้ก็น่าจะมื้ออื่นจ้าได้ให้เลา เลาน่าจะไปบ้านอยู่ เดี๋ยวฮอด เดี๋ยวก็สิไปซื้อของอีกจ้า เพราะว่าวัยรุ่นจะไปซื้อของ แล้วก็จั่งจะกลับบ้านจ้า ให้เอื้อยดาวเฝ้าร้านท่า
สวัสดีครับผม เอา
โอ๊ย สรุปแล้วได้ให้มื้อนี้
เอาเปิดคลิปแล้วบ่
เอ้า ยังว่ามื้อวานถ่ายคลิปแล้วแต่ว่าถ่ายยังบ่แล้วเพราะว่ายังบ่ทันได้ให้พ่อ
โอ้ นึกว่าไทยเปิดคลิปใหม่ว่าอยู่
เพราะว่าเมื่อวานวันพ่อนะคะ เราก็ไปแอบซื้อโทรศัพท์มาให้พ่อ พอดีมื้อนี้พ่อมาก่อน พอดีเลามาก่อนเราไปมุก
พ่ออ้ายก็มีโทรศัพท์คือกัน ปีอ้ายกลับบ้านปีใหม่สิไปซื้อให้เลา
บัดทีนี้ก็เลยไปซื้อโทรศัพท์ให้เลา วันนี้เราก็จะไปไหว้พ่อนะคะ เราก็จะไหว้แต่มือนี่แหละ เพราะว่าเราไม่มีพวงมาลัย เราไม่ได้เตรียม
อืม ไม่เป็นไรเราทำด้วยใจอยู่
ตอนแรก บอกว่า สิกลับมาแต่มุกก็สิซื้อมานำ บัดทีนี้เลามาก่อน เลยสิให้เลา
ให้วันนี้เลย
เราก็เลยจะให้วันนี้ พ่อแล้วเราไปถ่ายคลิปทำไม
ฮะ
ถ่ายคลิปทำไม
อาชีพด้วยตัว
มึงนั่นล่ะพ่อมึงนั่นล่ะ
โอ้โทรศัพท์ไม่หมดเลย
เขาซื้อให้ มันสิออกมันเขาสิซื้ออะไร
ไปนั่งไปเดี๋ยวให้กล้องกัน
เนี่ย โอ้โห
โอ้ยเขาใส่ไปหยังทำเด่นเป็นว่า
หลังจากเมื่อวานเราไปซื้อโทรศัพท์นะคะ ก็ได้มาให้พ่อ เพราะว่าพ่อบอกว่าบ่มีโทรศัพท์ใส่ก็เลยได้มา
สอนใส่ได้ใจตัว
เอา พ่อใส่บ่เป็นเหรอ
ครับ
<laughs> ยี่สวัสดีทายยังเนี่ย
ฮะ ใช่อีกนี่ได้เป็นสาว
ก็สิว่าจะมุ่งปลาเนี่ยนะเพราะว่า เขาบ่ได้เตรียมมาไล่เนาะตอนแรกคิดว่าจะอันไปมื้อแรกว่าสิเขาไปหาพ่อที่เรือน
อืม
บ้านผมมีทานบ้าน
เมื่อวานไปหาอยู่บ้านพ่อบ่อยู่
ทานหรู
เมื่อวานก็ว่าสิไปเอิ้นมานี่แหละแต่ว่าพ่อบ่อยู่ โทรไปอีกเทื่อหนึ่งตอนทุ่มหนึ่งแม่เจอก็ว่าบ่ทันได้มาว่าซั่น
พอมาถุ่มกวดมาบ้านน้ำสางมาหานายกอยู่บ้าน
เอาไหว้พ่อเร็วนี่
ไปก่อน
ให้พรให้พ่อเด้อวันพ่อ
นะ อยู่ดีมีแห้งกระดูกเด้อสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย โอ้
เอาฮักพ่อเอาบอกพ่อนะฮักพ่อว่า
<laughs>
ก็ฮักอยู่
เอากอดพ่อเร็ว บ่ทันเห็นบ่ทันเห็นอยู่
แล้วให้ขึ้นมาหา
หึ
ไปให้อุ้งอิงฮัดให้
เอากอดพ่อซะก่อน
ลูกลูกก็ผู้สูง
สูงแฮง
อ่า
ยายทวดรอยยิ้มผู้เดียว
มุยมุยยายทวด เนี่ยน้ำตาไหลเลยยายทวด
จ้างก็บ่ให้นำดอกเด้อ
ก็สิสู้แล้วค่ะแก
นะ
วันนี้รู้สึกไงวันนี้ เอาเยอะหัว <laughs> เมื่อวานนี้พ่อบ่อยู่ก็เลยเอามาให้มื้อนี้
เมื่อวานอุตส่าห์ไปหาฮอดบ้านบ่อยู่
เมื่อวานไปกับผู้ใด
ไปกับวัยรุ่นก็ไปซื้อโทรศัพท์เนี่ย
อืม
ว่านเป็ด เสาทันไงรู้ <laughs> ว่ามันงัวตกลง
เอาแค่นี้แหละบ่ฮะ
ไม่รู้
มันแล้วไงอะมา
ไม่ใช่แบบนี้งู
ไปทางงาน
ฮะ
ไปทางงานอยู่
เอ้าอย่าให้มันล่ะ
เอา
แสบตาขี้มอไซค์ไปเลย
ไป โอเคค่ะได้ให้พ่อแล้วเรียบร้อยได้ไหว้พ่อแล้ว โอเคค่ะได้ให้พ่อแล้วเรียบร้อย
เมื่อกี้นะครับผมมันพ่อน้องเคน้ำตาของแม่ลูกหันหลังให้เพิ่นสีน้ำตาลไหลวันนี้เดียว
เอาอีหลีบ่
เพิ่นจอดเบิ่งอยู่วันนี้เพิ่นก็เลยว่าโอ้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มันเสียบตาเลยเสียบตาไหนแล้วอันใส่หมวกกันน็อกอยู่แม่นบ่
<laughs>
เอาแล้วเราใส่หมวกน็อกมาอยู่แม่น
เออ อุ๊ย
เราใส่หมวกกันน็อกมาอยู่แล้วคือเสียบตา เพิ่นตาแดงเด้เพิ่นตาแดงแล้วเฮาถ่ายกล้องหลัง
แต่ว่าแต่เก่าแล้วตาแล้วอันจังสิได้เลย
เรา
แต่ว่า
ให้นะตอนเครียดก่อนแล้วอ้ายเหลียวเห็นอยู่
อ่า แต่ว่าตาเราน่ะจะแดงแต่ใดเพราะว่า แล้วแบบว่าจั่งใดล่ะมันเป็นอิหยังสักอย่างนี่แหละน้ำตาเราเราก็สิเป็นอยู่ตลอด
โอ้ขี่มอไซค์มาแสบตาตาแดงเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ
หันมาทางนี้
โอเค หมุนอีกแล้วเขาเจ้าก็สิวิ่งซ้ำดอก
อืม
จ้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ
ครับผม
เดี๋ยว
วันนี้ก็จะไปทำงานนะครับผมวันนี้จะไปทำงานด้วยกันวันนี้น้องไปให้กำลังใจก็ดีใจดีใจ
ถือ สิไปเป็นตัวกวน
ดีใจมากนะครับผม
เราจะได้เป็นตัวกวน
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า อาเพิ่นสิพาไปหมู่เพิ่นเลยไปคันบ่ได้ไปหมู่เพิ่นคือสิบ่ไปนำเราดอก
แม่น
นั่นตั่ว
ก็สิไปนำอาอู
เพิ่นก็สิปล่อยให้เราไปทำงานโดดเดี่ยวเดียวดายผู้เดียว
จ้าเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ